หากพูดถึงหมวกแก๊ปที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วแม้แชลถือว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจมากทีเดียว ความโดดเด่นที่เห็นได้ชัดคือบริเวณด้านหน้าของหมวกแก๊ปมีการใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษในรูปแบบตัวเขียนสีขาวปักเป็นคำว่าแม้แชลซึ่งตัดกับหมวกสีดำที่ใช้ผ้าฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตอีกทั้งบริเวณส่วนปรับขนาดยังใช้คลิปเหล็กเพิ่มสไตล์ให้กับตัวหมวกทำให้เมื่อสวมใส่จะดูเท่ขึ้นมาทันทีสามารถใส่ได้ในหลายๆสถานการณ์และเข้ากับเสื้อผ้าได้ในหลายๆรูปแบบอีกด้วย สิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเดินป่าระยะยาวหรือการเดินป่าที่เสี่ยงต่อการเจอมลภาวะที่คุณไม่คาดคิดไม่ว่าจะเป็นแสงแดดฝุ่นหรือแมลงก็คือหมวกแก๊ปที่สามารถปกป้องคุณจากสิ่งเหล่านี้ได้หมวกแก๊ปรุ่นนี้มีการออกแบบมาเพื่อใช้ในการเดินป่าโดยเฉพาะนอกจากบริเวณปีกหมวกที่สามารถกันแสงแดดได้แล้วยังมีส่วนที่ช่วยคลุมบริเวณศีรษะซึ่งสามารถช่วยปกป้องบริเวณหูและต้นคอช่วยป้องกันแมลงได้เป็นอย่างดี เป็นหมวกที่คู่ควรกับนักเดินป่าเป็นอย่างมากรุ่นหนึ่งเลยครับ หลายๆคนที่เห็นหมวกแก๊ปในรูปทรงที่ไร้ส่วนคลุมศีรษะอาจจะเข้าใจว่าหมวกแก๊ปรูปทรงนี้เหมาะสำหรับการเล่นกีฬากอล์ฟหรือเทนนิส แต่แท้จริงแล้วสามารถใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั้นสำหรับหมวกแก๊ปรุ่นนี้เป็นหมวกที่มีการนำเข้ามาจากอเมริกาสามารถนำมาสวมใส่ขณะเล่นกีฬากลางแจ้งได้หรือในบางโอกาสหากคุณเล่นกิจกรรมในโรงยิมที่มีแสงไฟส่องมาในสนามก็สามารถใช้หมวกแก๊ปรุ่นนี้ตัดแสงได้เช่นกัน อีกทั้งในกิจกรรมเดินป่าที่ใช้เวลาไม่นานก็สามารถใช้หมวกรุ่นนี้ในการบังแดดได้ด้วยครับ สำหรับนักกีฬาหรือผู้ที่ชื่นชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งอาจจะมองหาหมวกแก๊ปที่มีคุณสมบัติกันแดดและระบายอากาศได้ดีซึ่งหมวกแก๊ปรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะมีคุณสมบัติในการกันแสง ยู วี ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น ยู วี เอ หรือ ยู วี บี ช่วยกรองแสงก่อนที่จะเข้าถึงระดับผิวหน้าบริเวณผิวของหมวกจะมี Omni Shade Sun Deflector ช่วยในการสะท้อนแสงแดดเพื่อไม่ให้เกิดความร้อนที่บริเวณศีรษะมากจนเกินไป อีกทั้งยังสามารถระบายอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับหมวกแก๊ปรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย คุณสมบัติเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือสามารถแยกชิ้นส่วนต่างๆของหมวกออกมาได้ทำให้คุณสามารถนำหมวกแก๊ปรุ่นนี้มาใส่ในการเดินป่าหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งบางประเภทได้ส่วนของหมวกสามารถระบายอากาศได้ดีมีสายรัดใต้คางเพื่อช่วยให้หมวกไม่หลุดออกได้ง่ายในขณะสวมใส่มีการใช้วัตถุดิบคุณภาพดีในการผลิตสามารถใช้กันแดดละอองฝุ่นและทรายได้อีกทั้งหมวกแก๊ปรุ่นนี้ยังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด